รถตัดหญ้าปกติทั่วไปก็เราจะต้องออกแรงเข็น แต่ว่าตัวนี้จะมีตัวเป็นระบบเหมือนคันเร่ง
ครับ
แล้วตัวนี้เป็นตัวปรับ speed
ครับ
นะครับ เราก็แค่เหมือนเราขับรถอะครับจูงไปที่สนามเลย
ในส่วนของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ Makita ได้มีในลายของเครื่องตัดหญ้าที่เป็นแบตเตอรี่ด้วยนะครับไม่น่าเชื่อว่าเครื่องใหญ่ขนาดนี้สามารถใส่แบตเตอรี่ได้ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
ผม
ซึ่งตัวนี้นะครับเหมาะกับที่บ้านนะครับพี่เขาบอกว่าเหมาะที่บ้านถึงตัวนี้กับตัวนู้นจะมีความพิเศษขึ้นไปแล้วก็เหมาะกับพื้นที่ใหญ่ๆอย่างเช่นรีสอร์ทโรงแรมนะครับสถานที่สนามหญ้าใหญ่ๆต่างๆโอเคครับเดี๋ยวจะมาขอ นะครับ ในความรู้ของพี่เขาว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างในแต่ละตัวครับผม
ครับสำหรับ2ตัวนี้ครับก็จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่
ครับ
ก็เดี๋ยวผมอธิบาย2ตัวนี้ก่อน นะครับ2ตัวนี้ก็แตกต่างกันที่ body
ครับ
ตัวนู้นจะเป็นวัสดุจะเป็นอลูมิเนียม
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับสามารถใส่แบตได้4ก้อนนะครับแบต18โวลต์นะครับ แต่ว่าจะทำงานทีละ2ก้อน
อ๋อ
ก็คือจะมีสามารถเลือก port ในการทำงานได้ครับ
ครับเลือกคู่เอา
ใช่ครับเนี่ยครับทำงานทีละ2ก้อน เราก็จะเลือก
อืม
port เอาถ้า port แรก
ครับ
เราแบตหมดแล้วเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็น port ที่2 ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีกุญแจครับตรงนี้จะเป็นกุญแจ shift นะครับ
เป็นเหมือนฟิว
สำหรับ safety ครับผมมีกุญแจด้วย
ถ้าไม่มีอันนี้ run ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมแล้วก็จะมีฟังก์ชัน
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันในการขับเคลื่อนเองนะครับก็รถตัดหญ้าปกติทั่วไปก็เราจะต้องออกแรงเข็นแต่ว่าตัวนี้จะมีตัวเป็นระบบเหมือนคันเร่ง
ครับ
แล้วตัวนี้เป็นตัวปรับ speed
ครับ
นะครับเราก็แค่เหมือนเราขับรถอะครับจูงไปที่สนามเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นต
อ๋อั
วตัดหญ้าตัวนี้เป็นตัวคันเร่ง
ครับ
ครับผม
สามารถมีตัวช่วยดันให้เราไม่ต้องดันเอง
ใช่ครับแล้วเจ้าตัวนี้ก็จะมีระบบ
ล้อหมุน ครับ
สามารถปล่อยหญ้าออกด้านข้างได้
พ่นออกมาเลย
ใช่ครับตัวด้านข้างตรงนี้
ครับ ใช่เพราะ มันไปเก็บข้างหลังถ้าไม่เปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเป็นข้อแตกต่างตัวนี้กับตัวนี้ก็คือจะแตกต่างกัน
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นแบตเหมือนกันครับแต่ว่าใช้แบตแค่ มี port แค่2ก้อน
ครับ
ครับผมก็จะมี
หมดแล้วก็เปลี่ยน
ชิปเหมือนกันใช่ครับ ปรับระดับความสูงได้ครับผม
ครับ
ขึ้นอยู่กับพื้นที่เราไปตัดนะครับว่าเราจะปรับหญ้าความสูงที่เท่าไหร่
ครับ อืม
ครับผม
ตัวนี้ก็พร้อมขายในปัจจุบันนี้
ครับมีขายแล้วครับ
ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับในตัวเครื่องตัดหญ้าที่ไม่ต้องลากปลั๊กไปนะครับ เพราะปกติเวลาเราตัดถ้าเกิดสมมุติมีสายปลั๊กก็ นี่ครับ <laughs> โยกทีเหวี่ยงทีนึงนะครับเดินถอยหลังก็ต้องคอยระวังสายไม่ให้เข้าใต้เครื่องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่สะดวกมากในการทำงานนะครับ
ครับผม ครับ
สามารถมีแบตเตอรี่แล้วก็ใส่เข้าไป ถ้ามี4ก้อนก็สบายครับสามารถเอาไปชาร์จก่อนระหว่างทำงานแล้วก็หมดก็มาเปลี่ยนกันได้ นะครับตัวนี้เราสามารถเปิด run เครื่องได้ไหมครับเห็นมีแบตอยู่แล้วพี่
อ๋อได้ครับผมก็จะมีตัวนี้ครับในการรันเครื่อง
อ๋อมี safety switch ด้วย
ใช่ครับ นี่ครับ
อยากให้กล้องนะครับได้ยินเสียงตัวนี้
ค่อนข้างเงียบมันจะไม่เหมือนเครื่องยนต์เลย
นะครับค่อนข้างเงียบ
ใช่ตัวนี้
ซึ่งปกติเครื่องตัดหญ้านะครับเสียงมันจะวีดมากเลย ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับตัวนี้ถือว่าเสียงเดซิเบลค่อนข้างต่ำเงียบ สามารถตัดได้วันเสาร์อาทิตย์นะครับตัดวันเสาร์อาทิตย์คือมีเครื่องครับตัดเช้าๆนะครับโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผม ก็จะการทำงานหลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมแต่เดี๋ยวเราก็จะมีแคตตาล็อกสามารถไปเปิดดูข้อมูลต่างๆได้ครับ
ครับผม ครับได้ครับตัวนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผม